Forget about your plans, they don't care where we go. If they do,
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูจิ๊บในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องมลพิษทางเสียงค่ะ ในแต่ละวันนะคะ เราจะได้ยินเสียงต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเสียงนาฬิกาปลุกในตอนเช้านะคะ เสียงพูดคุยกันหรือเสียงรถยนต์บนท้องถนนนะคะ ตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม แต่หูของเราก็ต้องทำหน้าที่รับเสียงต่างๆ เข้ามาตลอดเวลาเลยนะคะ ซึ่งมลพิษทางเสียงนะคะ ก็คือเสียงที่มีความดังมากจนก่อให้เกิดอันตรายต่อระบบการได้ยิน หรือบางเสียงอาจจะไม่ดังมากนะคะ แต่อาจก่อให้เกิดความรำคาญและก็ความหงุดหงิดได้ค่ะ เรารู้อยู่แล้วนะคะว่าแหล่งกำเนิดเสียงนั้นมีอยู่สองประเภทด้วยกันก็คือแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาตินะคะ เช่นเสียงฟ้าร้องเสียงฟ้าผ่า เสียงฝนตกนะคะ แล้วก็เสียงน้ำทะเลค่ะ แล้วก็เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เช่นเสียงจากการวิ่งนะคะ แล้วก็เสียงจากรถจักรยานยนต์ค่ะ องค์การอนามัยโลกนะคะ ได้กำหนดว่าระดับเสียงที่ดังเกินกว่า แปดสิบห้า เดซิเบลนะคะ ถือว่าเป็นอันตรายต่อเยื่อแก้วหูค่ะ ในการวัดความดังของเสียงนะคะ เราจะใช้เครื่องวัดระดับเสียงนะคะ ตามรูปภาพนี้เลยค่ะ ซึ่งจะมีหน่วยเป็นเดซิเบลนะคะ เสียงที่เบาที่สุดที่มนุษย์เริ่มได้ยินนะคะ ก็คือ ศูนย์ เดซิเบลค่ะ แล้วก็เสียงดังที่มนุษย์สามารถทนฟังได้นะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบลค่ะ ตัวอย่างเสียงที่ก่อให้เกิดความรำคาญหรือมลพิษทางเสียงนะคะ เช่นเสียงจากเครื่องตัดหญ้าค่ะ เสียงจากเครื่องดูดฝุ่นนะคะ แล้วก็เสียงจากรถจักรยานยนต์ค่ะ มาตรฐานระดับเสียงจากจราจรที่กรมการขนส่งกำหนดไว้นะคะ ก็คือถ้าเป็นรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์นะคะ ถ้าวัดที่ระยะ เจ็ดจุดห้า เมตร ต้องไม่เกิน แปดสิบห้า เดซิเบลค่ะ แล้วก็ถ้าวัดที่ระยะ ศูนย์จุดห้า เมตรนะคะ ต้องไม่เกิน หนึ่งร้อย เดซิเบลค่ะ แล้วก็ระดับเสียงเรือขณะจอดนิ่งนะคะ ก็คือวัดที่ระยะ ศูนย์จุดห้า เมตร ต้องไม่เกิน หนึ่งร้อย เดซิเบลค่ะ ผลกระทบจากมลพิษทางเสียงนะคะ ก็คือ หนึ่ง อันตรายต่อระบบการได้ยินนะคะ จะเกิดอาการหูอื้อชั่วคราว หรือถ้าดังมากอาจทำให้หูหนวกได้ค่ะ สอง นะคะ ก็คือเกิดความรำคาญและก็หงุดหงิดนอนไม่หลับนะคะ สาม ค่ะ รบกวนการติดต่อสื่อสารค่ะ การป้องกันอันตรายจากมลพิษทางเสียงนะคะ ก็คือ หนึ่ง ลดความดังของเสียงลงนะคะ สอง ค่ะ หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีเสียงดังเกินกำหนดนะคะ แล้วก็ สาม ค่ะ การใช้เครื่องป้องกันเสียงนะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับมลพิษทางเสียงกันไปแล้วนะคะ เจอกับครูจิ๊บในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ